ก็เอานะฮะคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกัน
ไปไหนแล้ววะ เอาเลยเอาเลยฟันเลยเว้ยมาดิมาดิมาดิ ไอ้มาคนเดียวสู้ด้วยไอ้สัตว์
เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับผมมากับผม แซ่สวัสดีฮะ เช่นเคยนะครับผมเอานะครับผมห่างหายไปนานนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเอ่อช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเหมือนเช่นเคยนะฮะเพราะว่าผมได้ไปทำธุรกิจกับเพื่อนอยู่นะฮะผมก็เลยเวลาเนี่ยอาจจะน้อยมากๆนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะคิดถึงมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะก็เลยได้กลับมาทำคลิปให้เพื่อนดูกันนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็มีเรื่องเล่ามันให้เพื่อนฟังอย่างเช่นเคยนะฮะแต่คลิปคลิปนี้เนี่ยแน่นอนนะครับผมการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยนะฮะผมจะต้องนำคลิปที่ยิ่งใหญ่มาให้เพื่อนได้ดูกันนะฮะซึ่งคลิปคลิปนี้นะฮะเราจะมาขายปมของคลิปที่แล้ว <laughs> ขายปมขายปมนะฮะของคลิปที่แล้วคลิปที่แล้วของคลิปที่แล้วคือคลิปนู้นนะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่ผมได้เล่าไปคลิปแรกเนี่ยก็คือคลิปที่ผมเล่าประสบการณ์นะฮะเกือบโดนฟันจนขาขาดใช่ไหมฮะและต่อมาเนี่ยถัดอีกประมาณสัก สองสาม อี พี เนี่ยผมก็ได้เล่าเป็น คิว แอนด์ เอ นะฮะว่าเออบอกเบาะแสว่าคลิปเนี้ยนะฮะ เออมีใบยังไงนะครับผมที่มาประมาณไหนอะไรยังไงนะครับผมรูปแบบคลิปประมาณไหนนะฮะ แต่ว่าฮะท่านผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะฮะก็ยังหาคลิปไม่เจออยู่ดีนะครับผมแล้วก็เออเพื่อนผมหลายคนเนี่ยที่ทักมาส่วนตัวนะครับผมเข้ามาหาผมเนี่ยนะฮะผมก็เลยเปิดคลิปให้เขาดูนะฮะ แต่วันนี้นะครับผมผมก็ได้จัดเตรียมนะฮะเป็นคลิปคลิปนี้เนี่ยนะฮะมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมอ่านะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็ต้องบอกว่าอะไรนะครับผมอยากให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับผม วิจารณญาณนิดนึงนะฮะก็ที่เอาคลิปนี้มาให้ดูเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าผมจะพูดเป็นวิทยาทานแล้วกันนะฮะว่าจุดประสงค์นะฮะผมคืออะไรนะฮะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยนะฮะเรื่องเล่าเนี่ยเริ่มต้นเป็นยังไงก็จะเล่าวนอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนๆได้ฟังนะฮะเพราะว่าใครหลายคนเนี่ยก็ยังไม่ไปดูคลิปนั้นนะฮะผมก็มาฟังในคลิปนี้เลยนะ
Okay.
เอาแล้วผมเพิ่มการไม่เสียเวลานะครับผมยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะให้ JASAN StudiO ด้วยแล้วกันนะครับผมเอาเลยฮะเพื่อการไม่เสียเวลา ไป ก็เอาเลยฮะผมเริ่มเรื่องเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่ผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะจริงๆเนี่ยผมไม่ได้อยากจะเอามาลงเลยนะฮะเพราะว่าเออมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมเล่าว่าผมอยู่ในบนรถเมล์แล้วก็มีคลิปภาพประกอบก็คืออันนั้นนะคือผมอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะฮะแล้วมันก็แบบว่าเหมือนจะไม่มีเออกระแสดราม่าอะไรนะแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังมีคนบางคนที่แบบว่าดราม่านะฮะเพราะว่าผมก็ได้พูดไปแล้วว่าเออถ้าแบบดราม่าอะไรมากก็อย่าไปดูตั้งแต่แรกผมก็พูดไปแล้วนะฮะแต่ก็ก็เข้าใจนะทำมาก็ต้องมีคนดูต้องไหมฮะก็อย่ารับได้นะฮะแต่คลิปคลิปนี้นะฮะมันอาจจะ เหมือนกันแต่ทีนี้มันไม่ได้เหมือนกันตรงที่ว่าผมได้มีการปะทะกับอีกทางคู่กรณีคือโรงเรียนสถาบันอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะซึ่งเรื่องนี้ก็นานมาแล้วแหละนะครับผมก็ตอนนั้นผมก็อยู่ปวชสามนะฮะก็จะจบแล้วแหละนะฮะแต่คลิปนี้เนี่ยนะฮะถูกปล่อยออกมาโดยคนในรถนะฮะซึ่งผมก็ได้ใบ้ไปแล้วว่ามีประมาณไหนแต่วันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะย้อนกลับไปนะฮะ วันที่ผมได้เอ่อเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายหนึ่งแล้วผมเกือบโดนฟันจนขาขาดนะครับผมเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ผมจำขึ้นใจมากๆนะฮะแล้วก็ยังมีคลิปที่เป็นคลิปจริงๆนะฮะเหมือนคดีเด็ดนะฮะผมคลิปนี้นะฮะไม่ได้เป็นตัวแดงแทนนะฮะผมก็ แต่ว่าจากก่อนที่จะไปดูเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าอย่าไปคิดว่าแบบผมจะต้องยุให้สถาบันอื่นมาตีกันหรือยังเด็กช่างตีกันไม่ใช่เลยนะฮะเจตนาผมไม่ใช่อย่างนั้นก็คือว่าเอ่อให้ดูภาพประกอบว่าช่วงชีวิตหนึ่งนะฮะเอ่อเด็กช่างเราผ่านมายังไงนะฮะพอเราก้าวข้ามณจุดๆหนึ่งไปเราจะเรียนรู้แล้วว่าสิ่งพวกนี้มันดีหรือไม่ดีเราสามารถตัดสินได้โดยใช้เรื่องราวที่เราผ่านมานะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าเด็กช่างหลายคนเนี่ยนะฮะผ่านประสบการณ์มากมายนะฮะมากมายอาจจะมากมายกว่าสาขาอื่นๆด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าด้วยกลุ่มที่เป็นเอ่อวัยรุ่นเนี่ยบางคนเด็ก drop เด็กค้างปีเยอะเหมือนกับว่าเราสังคมเกือบจะเข้าผู้ใหญ่นะฮะแต่ก็ยังไม่ถึงผู้ใหญ่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายรูปแบบนะฮะก็ผมมองว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งแล้วกันนะฮะก็คือวันนี้ผมได้นำมาแชร์ให้เพื่อนได้ดูกันนะฮะผมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะฮะ ก็เอานะฮะคลิปนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกัน
ไปไหนแล้ววะ เอาเลยเอาเลยฟันเลยเว้ยมาดิมาดิมาดิ ไอ้มาคนเดียวสู้ด้วยไอ้สัตว์
อ่านะครับผมเห็นไหมฮะคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าจริงๆคลิปนี้เนี่ยนะฮะมันมีความยาวมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยนะฮะสามารถนำมาให้เพื่อนๆได้ชมได้แค่นี้จริงๆนะฮะเพราะว่าหลังจากช่วงที่ผมตัดไปเนี่ยคือช่วงที่ผมตัดไปนะฮะมันเป็นช่วงที่เราได้เข้าไปปะทะกันแล้วนะฮะก็ เห็นประมาณนี้ก็น่าจะหาดูกันได้ไม่ยากนะฮะก็อาจจะเออคืออาจจะรู้เลยว่าคลิปไหนนะฮะแต่อาจจะต้องหาหน่อยนิดนึงเพราะว่าคลิปมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะฮะแต่ว่าผมมั่นใจว่าหาง่ายมากๆเพราะว่ามันเห็นช่วงแรกแล้วใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะผมจะเอ่อผมจะเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือเล่าซ้ำอีกรอบนึงจากคลิปที่แล้วนะถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูคลิปต้นฉบับนะฮะผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะฮะก็เข้าไปดูกันได้นะฮะ เอาแล้วผมก็เหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะคือเริ่มเรื่องเนี่ยเอ่อวันนั้นพวกผมอยู่ปชสามนะฮะก็เราก็กำลังจะไปโรงเรียนกันซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเออมันเป็นช่วงสอบนะฮะก็คือน่าจะสอบจบแล้วแหละนะฮะแต่เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมฮะว่าพอเราได้อยู่ปีสามหรือว่าเราจะใกล้จะจบไม่ว่าจะเป็นปวสสองหรือเอ่อปวชสามเนี่ยนะฮะเราก็ค่อนข้างที่จะ save ตัวเองนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้โดนทัณฑ์บนหรือว่าเอ่อโดนพักการเรียนหรืออะไรก็ตามแต่ที่จะทำให้เราไม่จบพร้อมเพื่อนนะฮะนึกออกใช่ไหมนะฮะเราก็เลยผมว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ save ในระดับหนึ่งนะฮะก็คือไม่ค่อยได้ไปแบบเล่นอะไรแล้วแหละก็คือส่วนไปโรงเรียนขากลับก็พกของปกตินะฮะเพื่อป้องกันตัวก็เรียกอย่างนี้ก็ว่าได้อะนะฮะก็คือวันนั้นเนี่ยเออพวกผมก็เราจะไปโรงเรียนแบบปกติเลยนะฮะแต่โดยรุ่นน้องผมเนี่ยนะฮะมันมีเพื่อน เป็นเออเป็นเพื่อนมันเนี่ยคือโรงเรียนนั้นที่ที่มาดักพวกผมอะนะมันสองเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่สองเนี่ยผมยอมรับใจนะว่ามันมันรักกันมากนะฮะก็เลยแบบเหมือนกับว่าโทรมาบอกรุ่นน้องผมนะฮะบอกเฮ้ยวันนี้กูดักนะอะไรอย่างเงี้ยเออมึงมึงไปทางอื่นได้มึงก็ไปนะมึงเลี่ยงได้มึงก็เลี่ยงเส้นทางเนี้ยคือกูดักมันก็โทรเหมือนกับมาเตือนนะฮะไม่ไม่อยากให้โดนลูกหลงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะนะฮะถึงบางคนจะมองว่าโอ้โหสายอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ความเป็นเพื่อนนะฮะมันตัดกันไม่ขาดหรอกนะฮะถึงคุณจะเรียนโรงเรียนไหนนะครับผมผมมองว่านี่แหละคือเอ่อต้นแบบที่ดีมากนะฮะในคำว่าเพื่อนจริงๆนะฮะก็คือวันนั้นเนี่ยเอ่อพอรุ่นน้องผมได้ข่าวว่าอีกกรณีโรงเรียนหนึ่งจะมาดักใช่ไหมก็มาบอกพวกผมแล้วก็ไปกันนะฮะพอเราไปกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อเราก็รู้แล้วว่ามันดักประมาณตรงไหนใช่ไหมฮะก็คือเด็กช่างทุกคนอ่ะจะรู้แล้วว่าเส้นไหนเนี่ยสมมติเส้นนี้ใช่ไหมโรงเรียนเนี้ยจะชอบดักตรงไหนก็คือเหมือนกับว่าเป็นแลนด์มาร์คประจำของแต่ละจุดของแต่ละสถาบันนะฮะ เออพวกผมเนี่ยก็รู้แล้วว่าเขาจะชอบดักประมาณช่วงนี้แหละนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นพอเราไปถึงช่วงนั้นเนี่ยนะฮะคือเราก็ไม่เจอว่าตรงนี้เขาไม่ดักนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าวันนั้นที่จำเป็นต้องไปทางนั้นเพราะว่าเออมันสายแล้วนะฮะแล้วก็วันนั้นน่าจะมีสอบด้วยนะฮะถ้าเกิดไปทางนึงมันจะอ้อมมากนะฮะก็เลยเราก็เลยตัดสินใจว่าเออเสี่ยงว่าเสี่ยงดีกว่าแต่อย่างน้อยก็ไปโรงเรียนทันอะไรเงี้ยนะเพราะว่าสอบนี่ก็สำคัญกว่าใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปเส้นทางนั้นพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงแลนด์มาร์คที่อีกฝ่ายเนี่ยนะครับผมชอบดักเนี่ยก็คือเขาไม่อยู่นะเขาไปดักคือข้างหน้าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะด้วยความที่เราเลยจุดที่มันดักมาสองสามจุดแล้วเราคิดว่าโอ้สบายแล้วกูรอดแล้วอะไรเงี้ย ผมก็ขี่รถมาแต่ทีนี้เนี่ยตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นศูนย์นะฮะมันเป็นศูนย์รถศูนย์รถแห่งหนึ่งแล้วกันนะฮะอยู่ฝั่งซ้าย ก็จะมีเป็นสะพานนะครับผมเป็นสะพานข้ามเขาจะอยู่หลังสะพานใช่ไหมฮะ และทีนี้พวกผมก็ขี่รถไปแต่ด้วยความที่ไม่เห็นนะฮะ รถมันค่อนข้างติดเอางี้เส้นนั้นนะรถจะค่อนข้างติดเพราะว่าเป็นทางขนส่งนะฮะก็คือพวกผมก็ขี่ไปแต่ผมมาอยู่เลนนอกไม่ได้อยู่เลนในใช่ไหมฮะ ก็คือขี่ไปเสร็จปุ๊บพอพอขี่ไปเสร็จปุ๊บ เออจังหวะตรงนั้นนะมันเป็นทางเบี่ยงเข้าเหมือนกับว่าเลนนอกเบี่ยงเข้าเลนในใช่ไหมฮะแล้วอีกฝั่งนึงเนี่ยนะฮะกรณีคู่กรณีเนี่ยก็เห็นพวกผมแล้วก็กระโดดมาใส่พึ่งพอโดดมาเสร็จปุ๊บจังหวะรถติดคือพอรถติดเนี่ยคือจังหวะมันตกใจครับผมแล้วพอคันที่ผมนั่งอ่ะรุ่นน้องผมขับใช่ไหมฮะพอพวกผมอ่ะเออจะให้คนคนหนึ่งอ่ะเหมือนกับว่าขี่นำไปเพื่อว่าไปดูใช่ไหมพอบอกให้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้นั่นแหละแม่งวิ่งเข้ามาหาผมอ่ะแบบว้าวพอวิ่งมาเสร็จปุ๊บด้วยความที่เด็กมันตกใจใช่ไหมฮะเด็กรุ่นน้องมันตกใจมันก็เลยแบบพี่เอาไงเอาไงไงผมก็เลยบอกเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงผมก็เลยให้น้องผมอ่ะเบี่ยงออกทางขวาก็คือมันเป็นทางตัดเข้าเส้นในพอดีพอน้องผมเบี่ยงเสร็จปุ๊บเนี่ยแม่งมีรุ่นน้องผมอีกคันหนึ่งอ่ะคือเบียดเข้ามาแบบเหมือนกับว่ามันก็ตกใจเหมือนกันมันเห็นใช่ไหมผมก็เลยบอกให้มันไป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 ก่อนไปก่อนพอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยคือพอผมกำลังจะบิดออกไปเนี่ยมันเป็นเหมือนรถขนส่งคันหนึ่งอะฮะแบบเหมือนกับว่าคือเขาก็จ่อกับรถน้องผมมาแล้วเหมือนไม่ให้ผมไปอ่ะคือต่างคนต่างไม่รู้ใจกันอึกอักอึกอักอึกอักจนอีกฝ่ายเนี่ยมาถึงตัวผมละ พออีกฝ่ายหนึ่งมาถึงตัวผมปุ๊บโอ้โหรุ่นน้องผมทิ้งรถนะครับปึ้งพอทิ้งเสร็จปุ๊บมันวิ่งไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็แบบว่าด้วยความที่แบบพอมันล้มแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ให้จังหวะและขาผมอ่ะมันติดเปิดเป็นรถเวฟเพื่อนผมรถเวฟนะฮะร้อยสิบคือพอมันติดเสร็จปุ๊บอะขาผมอะมันดึงไม่ได้นะฮะเพราะว่าเหมือนกับว่า จังหวะนั้นมันก็ตกใจนะรถมันก็ทับมันเกี่ยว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 ขากางเกงอ่ะ จนกระทั่งคู่กรณีอะมาถึงผมแล้วก็ง้างแบบง้างสุดเลยแบบโอ้โหผมเห็นเลยแบบมีนี่เงาปุ๊บเลยอะขาเลยแบบอ้าแล้วก็ปักปุ้งพอปุ้งเสร็จปุ๊บโอ้โหผมดึงขาปุ๊บโอ้โหแล้วแบบเสียงแบบมีดนะฮะ มันปักเข้าไปที่เบาะแล้วมันคาเลยนะโอ้โหจังหวะนั้นผมผมจำได้เลยว่าผมตะกุยขาเอาแล้วผมตะกุยดูผมวิ่งแบบสับป๊อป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 แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็วิ่งมาตามหลังผมแล้วก็บอกว่าไอ้สัตว์มึงหยุดมึงหยุดผมก็แบบไอ้เหี้ยกูไม่หยุดไอ้สัตว์กูตายแน่อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โห คือผมตายแน่นอนนะวันนั้น ผมทำใจแบบว่าวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยผมวิ่งแบบบอกแล้วผมวิ่งสุดอะจังหวะนั้นอะแล้วขาอ่อนด้วยนะผมเพราะว่านึกออกใช่ไหมฮะเราโดนไล่ฟันเนี่ยเราจะแบบอะดรีนาลีนมันจะหลั่งใช่ไหมฮะแล้วร่างกายเราจะอ่อนๆนิดนึงนะผมก็วิ่งปับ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 จนกระทั่งเสียงเนี่ยมันค่อยๆหายไป ทีนี้เนี่ยพอเสียงมันหายไปเสร็จปุ๊บเอ่อรุ่นน้องผมที่วิ่งออกไปแล้วอ่ะมันบอกผมว่าพี่มันไปแล้วไปแล้วด้วยความที่ผมโมโหมากตอนนั้นอะคือผมแบบโมโหมากยังวัยรุ่นไงแล้วก็เลือดร้อนนิดนึงแล้วพอโมโหเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งเข้าไปแล้วน้องผมก็ให้มีดมาจังหวะนั้นแหละผมก็โดดเข้าไปสาดใส่พอดีนะครับผมก็เป็นคลิปที่เห็นนะฮะต่างคนต่างปะทะกันเสร็จตำรวจแล้วก็มานะฮะแล้วก็แยกย้ายกันไปนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าอาจารย์ผมนะฮะที่เป็นฝ่ายปกครองเนี่ยเขาถ่ายคลิปอยู่ข้างหน้านะผมซึ่งจอดข้างหน้าเนี่ยดูว่าผมเล่นกันแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับผมถ่ายคลิปว่าผมเนี่ยนะครับผมแล้วเขาก็พอตำรวจมาพวกเราก็แยกย้ายกันไปใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นรถเพื่อนผมก็พังนะครับผมแล้วก็รถรถรถพังเลยรถคันนั้นน่ะก็คือน้ำมันเหมือนกับว่ามันก็แตกใช่ไหมครับ แล้วก็เหมือนกับว่าแล้วก็ขี่รถไปนะฮะอาจารย์ก็ขี่ตามมาแล้วบอกเฮ้ยมึงจอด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 แล้วผมก็ไม่จอดฮะแล้วก็แยกวนนะครับผมกลับบ้านไปนะฮะแล้วก็มีเพื่อนผมคนนึงก็เข้าโรงเรียนไปนะฮะก็พอวันหนึ่งมานะฮะเอ่อพวกเราก็คณะผมเนี่ยนะฮะเราก็โดนเหมือนกับว่าโดนเรียกเข้าไปในห้องปกครองนะฮะก็ตาม step นะฮะผมโดนขนาดนั้นนะฮะก็แต่ทีนี้พวกผมก็อธิบายให้อาจารย์เขาฟังนะฮะว่า เออเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าอาจารย์ก็เห็นใช่ไหมครับว่าพวกผมมาปกตินะอะไรเงี้ยเราโดนดักนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดผม ผมเหมือนกับว่าเราก็อธิบายเขาว่าเออผมป้องกันตัวจริงๆอาจารย์ก็เห็นอยู่หรือว่าจะต้องให้ผมแบบเออโดนฟันหรือว่าอะไรก่อนก็อธิบายเขาฟังแบบว่าคุยแบบก็ประมาณนี้แหละครับเหมือนกับด้วยความที่เขาก็เข้าใจเราใช่ไหมฮะเขาก็เห็นอะไรเงี้ย ก็ เออมีบทโทษนิดๆหน่อยๆอ่ะเหมือนกับว่าก็น่าจะเป็นประเพณีนะครับเป็นพิธีเพราะว่าเขาอาจจะต้องอาจจะต้องทำแต่ว่าเขาก็ไม่อยากจะทำอะไรหรอกเพราะว่าเขาเข้าใจเรานะฮะผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็หลังนั้นเสร็จปุ๊บก็เหตุการณ์นี้ อีกวันหนึ่งไม่ใช่วันหนึ่งอ่ะคือเย็นวันนั้นแหละฮะผมคลิปนี้ก็ได้ถูกปล่อยนะครับผมลงในยูไลท์นะฮะซึ่งยูไลท์ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสไวรัลที่ค่อนข้างจะดังมากเป็นเพจหรือเป็นกลุ่มจำไม่ได้แหละก็คือยูไลท์มันก็จะเอาคลิปมาจาก YouTube ใช่ไหมเป็นคลิปที่เป็นเอ่อคลิปกระแสหรือคลิปที่เหมือนกับว่าคลิปรายวันนะฮะก็นำมาปล่อยนะครับผมก็คนก็ดูใน Facebook เยอะมากนะครับผมก็คอมเมนต์ด่าสารพัดนะฮะเข้าใจให้เด็กเด็กช่างตีกันนะฮะก็มีคนชมตามหลังมาเต็มเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าจุดประสงค์ที่นำมาเล่านะฮะนำมาเล่าให้เป็นวิทยาทานว่า เด็กช่างจุดหนึ่งก็ได้ผ่านประสบการณ์ตรงนี้มานะครับผมแต่ส่วนทุกวันนี้นะครับผมทุกคนนะครับผมมั่นใจเลยว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะฮะคิดได้หมดแล้วมีหน้าที่การงานที่มั่นคงและดีขึ้นนะครับผมโดยประสบการณ์ที่เขาได้ผ่านมานะฮะก็อยากจะให้เพื่อนเสพตรงนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะฮะหรือรุ่นน้องดูแล้วว่าจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับผมชีวิตเรานะฮะแล้วก็ครอบครัวเราก็สำคัญที่สุดซึ่งเรื่องนี้หลายๆท่านก็ รุ่นพี่หลายคนก็บอกรุ่นน้องเสมอนะคนที่เขาจบไปแล้วว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะอะไรเงี้ยมึงป้องกันได้มึง save ได้หลบได้เลี่ยงได้หลีกได้ ก็หลีกไปเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เราไม่ได้คบกันแค่ปวชใช่ไหมฮะแล้วก็จะตายจากกันมันก็ไม่ใช่ทุกคนก็ต้องล้วนแต่ไปใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับผมก็เอาแล้วผมเรื่องนี้ก็นำมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังนะครับผมเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ก็ว่าได้นะครับผมจากที่ผมหายไปเกือบจะเดือนไหมสิบกว่าวันนะนะครับผมน่าจะสิบกว่าวันแล้วนะผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับผมก็เอาแล้วผมตรงนี้นะฮะฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมให้เจสันสตูดิโอด้วยแล้วกันนะครับผมเอาแล้วครับผมตรงนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ